สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาร่วมศึกษาหนังสืออาริยาเมตายา สู่การเป็นอาริยาเมตายา หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่อยากแนะนำให้อ่านนะผม เป็นหนังสือที่จะทำให้เรามองโลกได้กว้างขึ้น แล้วก็เป็นการสร้างพลังงานบวก แล้วก็ทำให้รักตัวเองมากยิ่งขึ้น และเรามองอะไรก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับผม มันเป็นหนังสือที่ยากที่จะอธิบายเกินอธิบายนะครับผม อาริยาเมตยา สู่การเป็นอาริยาเมตยา ชาตรีโภควานิช คำนิยม อาริยาเมตายา ไม่เพียงแต่เป็นนวนิยายที่เปิดเผยความลับของจักรวาล ที่น้อยคนนักจะรู้ล่วงหน้า ล่วงรู้ได้อย่างสนุกสนานเท่านั้น แต่ในขณะที่ดิฉันอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่นั้น ดิฉันได้เติมเต็มในสิ่งที่ขาด ในสิ่งที่จิตวิญญาณโหยหา ค้นหา สงสัย และต้องการคำตอบมาเนิ่นนาน หนังสือเล่มนี้ได้เติมเต็มจิตวิญญาณของดิฉัน จนล้นออกมาสู่กายเนื้อ จนกายเนื้อต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง จะนอนนิ่งเฉยๆอยู่ไม่ได้อีกแล้ว ดิฉันสามารถมอบความรักอย่างไร้เงื่อนไข ไร้ผลตอบแทนให้กับตัวเองและทุกสรรพสิ่งได้อย่างง่ายดาย อยากเป็นธรรมชาติและไม่ต้องบังคับตัวเองแม้สักนิดเดียว หนังสือเล่มนี้ได้เป็นกุญแจที่ไขให้หัวใจของฉันเปิดออกอย่างแท้จริง กาญจนา ช่วยพิชัย คำนิยม เคยตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมตั้งแต่เราเด็กๆ มีความรู้สึกเสมอว่า เคยฝันอะไรสักอย่าง แล้วมันจะเกิดขึ้นจริงๆ หลายๆ ครั้งมีความผูกพันและรู้สึกเหมือนถูกส่งให้มาทำหน้าที่บางอย่าง จนในที่สุดก็หามันเจอ ได้ทำสิ่งที่ตัวเองรัก และรู้สึกว่ามันใช่นะ ขอขอบพระคุณหนังสือ อาริยาเมตายา ที่เปิดทางให้เข้าใจในการเข้าถึงครุภายใน การเข้าถึงพระพุทธเข้าถึงพระเจ้าในตัวของเรา และพลังจักรวาลที่ไม่มีขอบเขต ทุกๆสิ่งถูกกำหนดมาแล้ว อยู่ที่ว่าเราจะหาตัวตนของเราเจอได้ไหม กนิกา ภูลดับ คำนิยม การได้อ่านอารียาเมตายา เหมือนถูกปลุกให้ตื่นจากอาการงัวเงีย ทำให้ รู้สึกตื่นได้อย่างเต็มที่ เพราะก่อนหน้านี้เคยถูกปลุกให้ตื่นจากหนังสือเล่มอื่นมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังเหมือนคนงัวเงียยังไม่เชื่อเต็มที่ อารียาเมตายาเหมือนมาช่วยยืนยันว่าสิ่งนั้นถูกต้องดีงามแล้ว ทำให้มั่นใจกับเส้นทางที่เลือก เพราะทำให้แน่ใจว่าแท้จริงแล้วเราคือใคร เรามีเป้าหมายชีวิตในเบื้องหน้าอย่างไร และ ในชาติภพนี้เราควรทำอย่างไร ทำให้เราสามารถปฏิบัติกับผู้อื่น ตลอดถึงทรัพยากรและทุกสิ่งในโลก รวมถึงการมองผู้คนด้วยความรัก ความเข้าใจ ขอบคุณผู้เขียนที่ถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้อย่างงดงามและน่าติดตาม คงเป็นหนังสือที่มีค่ายิ่ง มีความสุขมากที่ทราบว่าจะได้มีการจัดพิมพ์เป็นเล่ม ขอขอบพระคุณมากๆ สำหรับการปลุกให้ตื่น กันติกัญญา พัชโชติอนันต์ คำนิยม ขอให้เรามีความมุ่งหมายเป็นพิเศษกันไว้สักข้อหนึ่งว่า ไม่เร็วก็ช้าจะมีโลกสักยุคหนึ่ง อันเป็นโลกสมบูรณ์ด้วยธรรมะ โดยที่ทุกคนทำหน้าที่ของตน ตนโดยมีสติสัมปชัญญะ รู้สึกอยู่ในใจว่า หน้าที่อันถูกต้องนั้นแหละคือธรรมะที่จะช่วยให้เราอยู่เหนือปัญหาทั้งปวงได้ ทั้งนี้เป็นสิ่งที่มีได้เพราะโลกเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จงให้ปัจจัย แห่งความเปลี่ยนแปลงเพื่อความเป็นอย่างนี้แก่โลกเถิด ท่านพุทธทาส แม้เรื่องราวที่ปรากฏในหนังสืออยู่ในมือท่านนี้ได้ถูกเขียนขึ้นในรูปแบบของนิยายแฝงจินตนาการ แต่เชื่อว่า เมื่อผู้อ่านได้ท่องเที่ยวไป ในเรื่องราวที่น่าแปลกประหลาดและน่าอัศจรรย์ใจนี้ ท่านจะได้พบกับเรื่องทั้งหมด มาเป็นมากกว่าจินตนาการ เพราะ สารและสาระที่แทรกซ่อนอยู่ในแทบทุกบททุกตอนกำลังทำหน้าที่ถ่ายทอด ความจริงหลายต่อหลายประการ เพื่อให้เราได้ทบทวนความคิด ความจำ และความเชื่อที่ห่อหุ้มและปิดบังใจของเราไว้ รวมทั้งทำหน้าที่สื่อสารถ่ายทอดคำตอบและทางออก จาก วิกฤตการณ์ต่างๆที่มวลมนุษยชาติกำลังแสวงหาอยู่ก็เป็นได้ ขอขอบคุณผู้เขียนอย่างที่สุดที่ได้อาสาเรียบเรียงความรู้และภูมิปัญญาที่ลึกซึ้งให้เราได้ร่วมเรียนรู้ผ่านเรื่องราวที่สนุกสนานชวนติดตามที่สำคัญการที่หนังสือเล่มนี้มาอยู่ในมือท่านนี่อาจจะเป็นสัญญาณสำคัญที่บ่งชี้ว่าท่านเองก็เป็นหนึ่งในปัจจัยแห่งความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ ดังเช่นที่ท่านอาจารย์พุทธทาสได้กล่าว ไว้ข้างต้นก็เป็นได้ ซึ่งจะจริงหรือไม่อย่างไร คงต้องขอเชิญให้ท่านหาคำตอบนี้ด้วยตัวท่านเอง ด้วยรักและไมตรี ทารากร กมล ปลื้ม ปิยกุล นักสื่อสารเพื่อสังคมและการตื่นรู้ จากผู้เขียนตลอดชีวิต ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เขียนอะไรแบบนี้ มีเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นกับผมคือ มันมีความคิดผุดขึ้นมาในหัวว่าให้ผมเขียนนิยายเรื่องนี้ ผมเคยแย้งกลับไปหลายครั้งว่าผมเนี่ยนะ ผมต้องสู้กับความคิดนี้อยู่นานพอสมควร เพราะรู้ดีว่าผมไม่เคยมีทักษะในด้านการเขียนเลย แต่ความคิดนั้นก็โน้มน้าวผมอีกว่า นวนิยายนี้จะได้ตีพิมพ์ เป็นหลายสิบภาษาและขยายไปทั่วโลกเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ผมหัวเราะอย่างน่าเย้ยหยันต่อความคิดนั้น ว่ามันช่างเป็นความคิดที่เพ้อเจ้อสิ้นดี แต่จนแล้วจนรอด ผมก็เป็นฝ่ายแพ้ฝ่ายพ่ายแพ้และไม่สามารถทนต่อแรง ขับดัน นั้นได้ มันจึงออกมาเป็นนวนิยายที่ผมคิดว่าจะต้องมีอะไรสักอย่างขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังแน่นอน อารยาเมตายา คือนวนิยายแนววิทยาศาสตร์ด้านจิตปรัชญา ที่ได้นำเอาเรื่องของจิตวิญญาณมาอธิบายทฤษฎีทาง จักรวาลวิทยา ไว้อย่างเป็นเหตุเป็นผล นานนับพันพันปีมาแล้วที่ศาสนากับวิทยาศาสตร์มีวิธีและแนวทาง ความคิดที่แย้งกันว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางกายภาพเช่น เรื่องการ ถือกำเนิดขึ้นของทุกสรรพสิ่ง การกำเนิดขึ้นของมนุษย์ สัตว์ จักรวาล เอกพจน์ คือจะเป็นเรื่องของทางพลังงาน เช่น เรื่องของความอยู่ จริงของวิญญาณ ภูตผีปีศาจ นรก สวรรค์ เทพเจ้า เทวดา และพระพุทธเจ้า เป็นต้น โดยเฉพาะเรื่องท้ายๆนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระในสายตาของนักวิทยาศาสตร์ทั้งนั้น สิ่งที่ท่านกำลังจะได้อ่านดังต่อไปนี้คือการหลอมรวมความรู้ทั้งหมดเข้าไว้เป็นหนึ่งเดียว มันคือจุดบรรจบกันกับระหว่างวิทยาศาสตร์กับศาสนา เรื่องของกายภาพกับจิตวิญญาณ ไว้อย่างลงตัว ท่านจะได้รู้ร่วงรู้ความลับเกี่ยวกับกลไกการก่อกำเนิดของโลก จักรวาลและเอกภพว่ามันเป็นอย่างไร ระบบทั้งระบบมันขับเคลื่อน หรือดำรงอยู่ได้อย่างไร และเนื้อหาที่สำคัญที่สุดอันเป็นหัวใจของหนังสือเล่มนี้คือ การทำความเข้าใจกลไกเข้าถึงความรู้แห่งจักรวาลจากภายในตัวเอง ทั้งหมดนี้ได้ถูกเรียบเรียงอธิบายผ่านตัวหนังสือในรูปแบบของนวนิยายที่อ่านง่าย ทุกคนสามารถทำความเข้าใจได้ไม่ยาก ถ้าจะถามว่าผมคาดหวังแค่ไหนกับนวนิยายเล่มนี้ ผมขอตอบจากใจจริงว่าขอแค่มีใครคนหนึ่งสักคนหนึ่งได้อ่านและทำความเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนี้ ผมก็พึงพอใจแล้ว ผมขอโอบกอดท่านจากหัวใจที่ปิติเป็นที่สุด ถ้าท่านจะเป็นคนคนนั้น ขอต้อนรับสู่อาริยาเมตายา ด้วยรักจากใจ ทาตีโภควานิชนะผมเดี๋ยวเราจะมาต่อบทที่1กัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่าน ไม่มากก็น้อย หากพี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวข้าพเจ้า และพี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรม ขอบพระคุณครับ